สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์จ๋ามีแนวทางมาฝากเนาะวันนี้ก็ วันที่ 22 แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยก็ ใกล้วันนะคะ ยิ่งใกล้วันตัวเลขก็ยิ่งค่อนข้างที่จะเยอะแล้วค่ะเนี่ยก็พยายามนะคะจ๋าก็พยายามจะจับตัวเลขอะเอามาฝากเพื่อนๆให้แบบว่าให้มันเหลือน้อยชุดที่สุดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนาะก็ก่อนที่ว่ามันจะหาซื้อไม่ได้หรือว่าก่อนที่มันจะดังอ่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาจับตัวเลขลองดูก่อนว่า ตัวเลขแต่ละตัวเลขนะคะ มีตัวเลขไหนนะคะที่เป็นแนวทางบ้างเนาะก็อยากฝากเอาไว้นะคะว่า เลขชุดนี้นะเราไม่เอา12ล้านเนาะเราเอาแค่3ตัวตรงๆก็เผื่อแบบ confirm มาจ๋าก็จะจัดให้นะคะ เดี๋ยวเราก่อนอื่นนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าเนาะแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งด้วยเพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนจากจ๋าเนาะเวลามีแนวทางดีๆมีเลขเด็ดๆอ่ะจะได้แบบไม่พลาดนะคะ เหมือนงวดที่แล้วอ่ะหลายท่านบอกว่าพลาดไปเพราะว่า ไม่ได้รับการแจ้งเตือนนะคะ อย่างน้อยก็ต้องกดกระดิ่งนะคะ เวลามีคลิปมาลงหรือว่ามีแนวทางตัวเลขจะได้แบบดูเก็บไว้เป็นแนวทางอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ แนวทางกันก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นเลขของจ๋าเองเหมือนงวดที่แล้วนั่นแหละจะเป็นเลขของจ๋าเองแล้วก็จะเป็นเลขที่ หลายท่านนะคะ ที่เป็นแนวทางมานะคะเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้เนาะ เดี๋ยวจ๋าให้ดูเนาะ มาเป็นชุดแรกนะคะก่อน นะคะเลขที่น่าซื้อนะคะก่อนจะ ดังและอั้นนะคะมาดูมีตัวไหนบ้างนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเลขที่มาแรงนะคะค่อนข้างมาแรงนั่นก็คือ29 29เนี้ยนะคะ ก็ เลข29เนี้ยค่อนข้างที่จะมาแรงเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะเสียงดังหน่อยนะคะข้างบ้านสร้างบ้านนะคะก็ มันจะดังนิดนึงนะคะช่วงนี้จะเป็นแบบเหมือนเสียงรบกวนอะนะคะ ตอนนี้นะคะ29อ่ะค่อนข้างที่จะมาแรงนะคะตอนนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นเลขที่ มีที่มาเยอะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะก็เลยทำให้ดังนะคะนิดนึงต่อมานะคะที่บอกว่าจ๋ามีเลข3ตัวเนี้ยมาจากไหนนะคะ เดี๋ยวจ๋ามาเล่าให้ฟังนะคะก็คือว่าเลข3ตัวนี้นะคะจะเป็นชุดของเขยบุรีรัมย์ใช่ไหมแล้วคราวนี้นะคะจับตัวเนี้ยมาออกมาได้นะคะ ชุด3ตัวนี้จับออกมาได้แล้วคราวนี้นะคะเลขนี้ คือ12ล้านไม่เอาเอาแค่3ตัวตรงนะคะ12ล้านไม่เอาเนาะเราเอาแค่3ตัวตรงก็พออันนี้นะคะจะเป็นชุดเด่นนะคะชุดเด่นที่ เขยบุรีรัมย์นะคะจัดตัวเลขให้มานะเพื่อนๆดูต่อมานะคะหลายท่านก็ถามมาเหมือนกันนะคะว่าเลขชุดนี้มาจากไหนนะ148นะเห็นเนาะ 148นี้มาจากไหนนะคะ ชุด148นี้จะเป็นตัวกันของเขยบุรีรัมย์นะคะซึ่งก็หลายท่านนะคะอาจจะตามมาหลายงวดเช่นกันนะคะเลขนี้เนาะแล้วค่ะเนี่ยจ๋าก็เลยจับมาให้แต่นะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะตัด2ตัวด้วยนะคะเดี๋ยวจะตัดให้เนาะมีเลขไหนบ้าง จ๋าตัดมาให้แล้วนะคะอันนี้นะคะชุด3ตัวนี้ก็ตัด2ตัวก็จะเป็น70 02แล้วก็72ใช่ไหมคะ และคราวนี้นะคะชุด3ตัวนี้นะคะก็จะเป็น14 48แล้วก็18นะคะ อันนี้ตัด2ตัวแล้วตัดให้หมดเลยแล้วคราวนี้นะคะชุดนะ ทางนี้นะคะเหมือนกันนะคะจะเป็นชุดระวังเหมือนกันนะคะส่วน98เนี่ย ค่อนข้างนะคะค่อนข้างที่จะมาแบบว่าแรงหน่อยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่า งวดนี้นะคะจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ค่อนข้างนะคะค่อนข้างที่จะเยอะทำให้เลขนี้นะคะเป็นเลขที่แบบว่าเขาค่อนข้างที่จะดังด้วยนะคะทำให้แบบ หมายความว่าลอตเตอรี่ก็ มันขายดีนะคะเลขนี้ถามหานะคะเป็นที่ถามหาและก็ต้องการเยอะส่วน13นะคะก็ให้ระวังไว้แต่ตัวเลขทุกตัวเลขนี้นะคะจะ ไม่ได้ confirm ว่ามันต้องออกแล้วก็ให้เล่นทุกตัวสมมติว่าถ้าหากเพื่อนๆชอบสมมติชอบ14ใช่ไหม ชอบ14แล้วมันอยู่ในใจเราแล้วคราวนี้มีแนวทางมาแล้วมันมาตรงกับ เลขที่เราจะซื้ออย่างเงี้ยเราก็เต็มที่ได้นะคะเหมือนกับว่าจะซื้อลอตเตอรี่สัก1ใบนะคะอาจจะเพิ่มไปสัก2 3 4 5ใบอะไรอย่างนี้นะคะสำหรับเลขนี้จ๋าก็แนะนำมาเฉยๆนะคะก็คือว่าให้แนวทางมาเฉยๆอยู่ที่เพื่อนๆอ่ะจะชอบไหมมาดูนะคะอีกหนึ่ง เรื่องราว1ชุดนะคะที่จะเอามาฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเนาะ สำหรับนะคะต่อมานะคะบอกไว้นะคะจ๋าบอกไว้ว่าเด่นที่สุดดังที่สุดแล้วก็หลงเลขตัวเองนะคะจ๋าเป็นคนอย่างนี้แหละชอบหลงเลขตัวเองนะคะแล้วคราวนี้หลายท่านนะคะอาจจะไม่ได้ดูคลิปผ่านๆมานะคะเดี๋ยวจ๋าจัดให้เลยนะคะในคลิปนี้นะเอาแบบเด่นๆเลยคืออยากให้เพื่อนๆไปหาซื้อลอตเตอรี่เนาะติดไว้เอาไว้ลุ้นกันนะคะเพราะว่างวดนี้นะคะ ตัวเลขอะมาค่อนข้างเยอะแล้วอยากให้เพื่อนๆอะ รีบไปหาซื้อล็อตก่อนที่มันจะหาซื้อไม่ได้นะคะก็เหมือนกับบอกว่าไม่ใช่อาจารย์แต่ว่าถ้าให้ก็ให้ด้วยใจนะคะจะให้ด้วยใจจริงๆนะ มาฟังนะคะมาฟังจากก่อนเนาะเดี๋ยวจะถามว่า ได้มายังไงนะคะคืออย่างนี้นะคะเหมือนใครที่ตามงวดที่แล้วนะที่จะให้22อ่ะเป็นเลขฝันของจ๋าชุดเดียวนะ22อ่ะเลขเบิ้ลเนาะแล้วคราวเนี้ย FC ทุกท่านเลย FC เกาหลีใต้อะไรเงี้ยได้โชคนะคะทั้ง19ทั้ง22นะคะแล้วคราวนี้งวดนี้นะคะก็คือว่า งวดที่แล้วอ่ะก่อนที่จ๋าจะได้โชคใช่ไหมจ๋าก็ขอย่าเฒ่าที่เสียไปนะคะบอกว่าจ๋าก็ทุบพื้นบ้านอย่างเงี้ยแหละนะคะเนี่ยจ๋าก็บอกว่า ให้ย่าเฒ่าอ่ะมาบอกโชคหน่อยอะไรอย่างเงี้ยจะได้ทำบุญ100 วันให้นะคะเพราะว่ามันก็เกินวันมาแล้วนะคะแล้วคราวนี้ยังไม่ได้ทำคราวนี้ก็ให้มา22แล้วคราวนี้จ๋าก็ได้โชคอยู่บ้างนะคะได้โชคอยู่บ้านแล้วคราวนี้ งวดนี้นะคะก่อนที่จะไปวัดอ่ะ นะคะจ๋าก็ฝันเนาะวันโกนอ่ะ ดังนั้นนะคะแล้วคราวนี้งวดนี้จ๋าก็ทุบพื้นบ้านนะคะแล้วก็ขอย่าอีกว่า อยากให้ FC ของจ๋านะคะทั้งหมด 300,000 กว่าท่านเนี่ย มาชมคลิปแล้วคราวนี้ก็อยากให้ได้โชคกันย่าขอให้ย่ามาบอกด้วยเชื่อไหมคะว่าจ๋าทำอย่างเงี้ยนะคะแล้วจ๋าจะไม่ทำอีกคือจ๋าจะรอให้แบบว่า ให้เลขมันมั่นอ่ะให้มันมั่นคงจริงๆนะคะแล้วคราวนี้จ๋าก็ทำอีกจ๋าก็ทุบบ้าน3 ครั้งนะคะแล้วก็ขอให้ย่ามา ในฝันอ่ะ คือจ๋าไปที่ไหนไม่รู้แล้วค่ะเนี่ยแม่ตื่นตี 2ใช่ไหมคือว่าจ๋ายังไม่ได้เรื่องราวเล่าเรื่องราวความฝันแต่ว่าจ๋าบอกไปในคลิปที่ผ่านมาเนาะที่วัดอ่ะ แล้วคราวเนี้ย แม่ตื่นมาจ๋าก็ตื่นมานะแต่ว่าจ๋านอนต่อนะคะประมาณตี 2ตี 3นี่แหละ จ๋าก็ฝันนะคะไม่รู้ว่าไปที่ไหนหรอกก็เหมือนเขาประกาศไมโครโฟนอะแล้วเขาบอกว่ามีแมว2 ตัวนอนอยู่ใช่ไหมนอนหงายท้องอะแผ่ท้องอยู่แล้วคราวนี้เขาก็บอกว่า ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ให้โชคให้เลขนี้มา อ่ะ เลขนี้ที่บอกนั่นก็คือ114นะคะถ้าตัด2ตัว11กับ14ซึ่งนะคะเลขนี้จ๋าชอบมากจะมาเบิ้ลอีกไหมงวดนี้เราต้องลองดูนะคะไม่ใช่อะไรนะคะเพราะว่า เลขเบิ้ลอะจ๋าก็ค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็หลายสำนักบอกว่าน่ากลัวว่าเลขเบิ้ลจะมาอีกจ๋าก็เลยน่าติดไว้นะคะดังนั้นเนาะวันนี้จ๋าก็มีแนวทางเอามาฝากนะคะแล้วก็ เล่าเรื่องราวความฝันให้ดูนะคะให้ฟังกันก่อน เพราะว่ากลัวบางท่านนะคะอาจจะบอกว่ามันมาจากไหนจริงๆนะคะแนวทางนี้คือมาจากที่เดียวกันลักษณะเดียวกันฝันแบบเดียวกันนะคะดังนั้นสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆนะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้เสี่ยงโชคนะคะ ไม่อยากได้12 ล้านแต่ตัวจ๋าอยากได้3ตัวตรงๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ